แซ่บบ่เนี่ย
เนี่ยคือจ้าได้ไหมลูกจ้าป้าป้านานาได้ไหมจ้าจ้ากันลูกจ้ากัน
มากินหมูย่างกับเนเน่ครับผม เอาแตะแตะเอา
ไปแตะอันเป็นเรียก
<laughs> อย่าไปแตะเป็นเลือด แตะอันสุกแล้ว
นี่แตะอัน มาจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง โอเค
เรียนแล้วบ่ ใส่มาม่าลูกนั่นเนี่ย น้ำจิ้มอีหยัง
น้ำจิ้มกะเลียง
คือกันบ่
แมน
เฮ้ยมากินหมูกระทะเด้อ กินหมูกระทะ มามาเจี๊ยบ
เอิ้นเอิ้นอีป้ามากินข้าว เอิ้นอีป้ามากินข้าวแล้วเร็ว
นี่น้ำจิ้มหมูกระทะ
กินข้าว
ตัวไหนมักสูตรนี่ อืม
สูตรหมูกะเลียง พริกกะเลียง
โอ้โห เอายิบหมูให้ลูกเนี่ย
โอ้โหเผ็ดจนไม่แมว
อืมเผ็ด เป็นดาเผ็ด ใส่มาม่าหรอ
จ้ะ
อ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวแม่เอาหมูให้
เอาหมูเอาหมูให้เพื่อนสวัสดีเด้อครับผมสวัสดีทุกคนครับผมมาแซ่บๆน้ำกัน
ทุกจานได้ไหม
บ่ท่านนี่นอนอยู่
ทุกจานสวยๆ
ถ้าเจ้ามาปั่นหน้า จักสิแล้วยามใดดอกจักสิมาปั่นหน้าตะหน่อย
อืม มันฮ้อน เออแม่เฮ็ดผัดมันฮ้อน
มันฮ้อนมันฮ้อน อือ เปิดแห้งแล้วบ่ ฮ้อนก่อนไฟเด้อหมูกระทะบัดนี้กินบ่ทันเด้อ เห็นบ่พี่น้อง บักมันเดือดสุดๆบัดนี้ กินน้ำกับบ่ทัน ปุ่น เทียบ อันนี้บ่ได้ซื้อเด้นี่
ซื้อ จะมาใส่ตู้ไว้
ซื้อมาใส่ตู้ไว้ซื้ออยู่
จะโดนแล้ว
คิดอยากยามใดก็หวังว่ากินเนี่ย ใส่ตู้ฟรีซไว้
กินค่ะ กินอ้าว
ยังเหลืออีกหลายอยู่เด้อพี่น้อง มักกินหมูกระทะแต่หน่อยมัก เป็นคนมักหมูกระทะ กินเลยลูก
กินอ่ำ
ใส่น้ำจิ้มไหม เผ็ดเหรอ นะ อากาศก็ครึ้ม ที่แรกว่า
แซ่บวะอร่อยไหม
ที่แรกแพ้ว่าว่าสิเฮ็ดราดหน้า
อร่อยไหม อร่อยอยากกินหมูกระทะ
อืม มื้ออื่นจั่งกินเถาว่าซั่น ฝนเทิงซักผ้าเด้อยู่นี่ เอา สุกบ่สุกก็นำมันไปพี่น้อง อืม
<laughs>
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม ฟินเวอร์ ฟินเวอร์
ใช่
เขาบอกว่าหมู หมูกระทะนี่เยียวยาได้ทุกอย่างบ่ อืม อืม
เดี๋ยวแม่เอาอันนี้ครับ
ตอนสดเลยบ่ โยกสดเลยบ่
อืม ว้าว
ว้าว แม่ ขอหมูเลยครับ
ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวแม่ทำให้
ไอ
อืม
อร่อยนั่นแหละ
ไอ
ย่างไปเลย
อาปะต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 า ฮิฮิดิ
เอาอันสุกมาพี่ เพื่อนี่เนี่ยจิ้ม ถอยออกไปอีกจักหน่อยก่อน
อย่าบ่ อย่าเอามาไกลลูกมันสิดับ
อืม
โอ้ย
อืมอันนี้มันจะแตกให้ดิ
เดี๋ยวมันจะแตกใจดิ
อืม
อืม เอา เดี๋ยวมันจะแตกใจนี่เนี่ยพี่น้อง อือหือ
โอ้ย
เส้นยาวอ่ะ
โอ้ย เป็นยังไงอ้าปากให้แม่บ้าง หมูอีก
ไอ ไอ
หอย
เส้นยาวเหรอ แค่ว่ามักสามสันตัวพี่น้อง อืม พอ กินลูกกิน อืมเอาออกไปไกลๆเลย ย้ำสีเด่นใส่ได้เนี่ย ลองไปเฮ็ดกินเด้อ พี่น้องก็ กินดูอยู่ดอกเนี่ย
แม่
จ๋า
พ่อ
จ้าจ้า
นี่ นี่
พ่อ
ตอด โอ้ย
อือหือ ใบใหม่นู่น
เดี๋ยวแม่เอาให้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
แม่แม่แม่เอาให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่
นี่นี่
กินน้ำ
กินอ้ำนั่นแหละนี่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 
โอ้
อืม
กินอ้ำ
โอ้โห
ยำ จร
พื้นที่มีหน่อยิ
ง จริง จริง จริงจริง
อย่าเอามือไปใกล้มันฮ้อนมันฮ้อน
จริง
เพิ่นบ่ได้ตั้งใจ มันอุบัติเหตุนะพี่น้องก็อย่าไปให้ลูก
อืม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  อืม
ข้อยข้อยเคยเห็นแต่ห่าคน
อ่า
ลูกเฮ็ดหยังเหี่ยนิดเหี่ยหน่อยก็ร้ายก็ด่าจั่งซี้แหมเนาะ
ตา
ก็อย่าไปด่าเฮ็ดหยังเด็กน้อยบ่รู้เรื่องเนาะ
ตา
ข้อยบ่ด่าเดะข้อย
เพิ่นไปให้ แค่บอกเขาว่า เอาไปลูก
ดำวัว ดำวัว
อะลูกอะ
ดำวัว
เขาบ่ได้เฮ็ดผิดเขาบ่ได้โยนบ่ได้เฟี้ยง
วัว
เออถ้าเขาโยนเขาเฟี้ยงนั่น เขาจังบอกเขาจังสอน อันนี้ เขาจับแล้วมันเหี่ยเนี่ยเด็กน้อยมันสิเกิดอันนั้นเด้ ย่างไกลๆแหน่เด้อเพราะว่าย้านอันนี้มันเด่นใส่ลูกพี่น้อง